ายทั้งเป็น กระโดดลงเหวลึกหวังจบชีวิตตัวเอง แต่ข้ากลับไม่ตาย มีชาวดงกะเหรี่ยงมาช่วยเหลือเอาไว้ บุญคุณครั้งนี้ข้าคงลืมพวกเขาไม่ลง ต้องเล่ร่อนมาอยู่กลางป่ากลางดง พัดพรากจากนันทยาคนที่ข้ารัก เสด็จพ่อทรงบดินทร์ ป่านนี้พระองค์จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ถวายบังคมด้วยเพคะองค์ภราดร
โอเค
หม่อมฉันนำน้ำมาถวายให้กับพระองค์เพคะ
ขอบใจมากนะ พวกเจ้าดีกับข้าเหลือเกิน
เพคะ
โดยเฉพาะเจ้า ส่งน้ำส่งข้าว ไม่เคยขาดข้าสักมือ บุญคุณครั้งนี้ ถ้ามีโอกาสข้าสัญญา ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างสาสมแน่นอน
เพคะพระองค์
ข้าขอบใจมาก
พระองค์เสวยน้ำเย็นๆก่อนเถอะนะเพคะ
ตอนนี้ข้าเหนื่อยมาก ขอดื่มน้ำสักขันนึงให้ชื่นใจสักก่อน ไม่ ไม่ใช่หน้าข้าไม่ไม่ไม่จริง ไม่ไม่ใช่หน้าข้าไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าของข้าไม่ใช่
เป็นอะไรไปไหมคะพระองค์
เมื่อสายฟ้าผ่าฟาง ลงกลาง ใจ ดูหรือดูทำได้ ไอ้กฤษดา ไม่ใช่
ทรงพระทัยเย็นๆก่อนเถอะนะ
ไม่ใช่หน้าข้าใช่ไหมอุคิน ไม่ใช่หน้าข้าใช่ไหม กูจะฆ่ามึงให้ตายขอ ตามล่า กฤษดา ไอ้น้องชาติชั่ว
พระองค์ไหมคะ ทรงพระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ
กฤษดาต้องย่อยยับ ไปกับ มือ ไอ้สัญชาติน้องชั่ว
พระองค์ไหมคะ
มึงทำให้กูต้องชิบหาย ใบหน้ากูต้องเป็นแบบนี้ ไอ้กฤษดา กูจะเอามาที่ไหน กูจะฆ่ามึงที่นั่น
พระองค์เป็นอะไรไปไหมคะพระองค์
ไอ้กฤษดา
ทำให้หูตาฝ้าฟางไปครับ
ลงมาเลย
พระองค์ไหมคะ
ไอ้กฤษดา มึงคือต้นเหตุ มึงทำให้กูต้องเป็นแบบนี้ ไอ้น้องชั่ว
นี่ผมชนกผิดเองไหมคะพระองค์
กูจะขอชีวิตมึงไอ้กฤษดา
พระองค์ไหมคะ
อ้าวเฮ้ย
อย่าไหมคะพระองค์
กฤษดา
พระองค์ไหมคะ
มึงหนีก็ไม่รอดแน่
ต้องมองดีๆสิไหมคะ
ไอ้กฤษดา
นี่ผมชนกผิดเองไหมคะ
กฤษดา
พระองค์ไหมคะอย่าไหมคะ
อยู่ที่
ไอ้หนุ่มแรงมาเห็นพอดีครับจึงได้ยับยั้งการกระทำเอาไว้
กฤษดาช้าก่อน
พี่โปรด วางมีดก่อนพระองค์ท่านตั้งสติก่อนพระองค์
กฤษดา
กระหม่อมชั้นลีซอเองพี่เจ้าค่ะ พระองค์ท่าน
ลีโซ
ไม่ใช่กฤษดา นี่คือพี่อุคินพระองค์มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ได้โปรดพระทัยเย็นก่อน
โอเคน
ผมฉันโอเคนเองไหมคะ
โอเค
พี่อุคิน
เจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าโอเคนข้าขอโทษข้าไม่ได้เจตนา
ผมฉันไม่เป็นอะไรนะคะพระองค์
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า โอเคน ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าไม่ได้ตั้งใจข้าขอโทษโอคิน
พระองค์
ไม่เป็นไรนะคะพระองค์
ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าขอโทษ
พระองค์ท่าน
พระองค์ไหมคะ
โอคิน
พระองค์
ลงมาใจเย็นๆก่อน
ได้โปรด
ข้าขอโทษ
เถอะนะไหมคะ
พระทัยเย็น
ลีโซ
ผมฉันเข้าใจพระองค์ดีไหมคะ
ก่อน สงบสติอารมณ์ก่อนพระองค์ท่าน
ตั้งสติก่อนนะเพคะ
ข้าเป็นอะไรอะ
พระองค์ มันจะเกิด เพราะว่าพระองค์ท่านอาจจะใจร้อนจะเกินไป แต่พระองค์ท่านวันเดี๋ยวนี้ก็หม่อมชั้นลีซอ ได้กลับมาจากวังหลวง ที่รับคำสั่งจากพระองค์ท่าน ให้ไปสืบข่าวว่าภายในเมืองหลวงนั้นเป็นยังไงบ้าง พระองค์ท่าน ในบัดเดี๋ยวนี้ ได้มีการสับเปลี่ยนพระมหากษัตริย์กันเกิดขึ้น องค์ท่านกฤษดา ได้ขึ้นเป็นองค์พระมหากษัตริย์แทนสมเด็จพระราชบิดาของพระองค์ และก็พร้อมด้วยองค์หญิงนันทยานั่นเป็นพระมเหสีคู่บัลลังก์พระเจ้าค่ะ
นันทยา นันทยาแต่งงานกับกฤษดา
พระองค์ แต่ตั้งสติให้ดี ในบัดเดี๋ยวนี้
ทยา
มันมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น พระองค์ท่านทรงบดินทร์ ได้สิ้นสวรรคตลงแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
พระทัยเย็นๆก่อนพระองค์ท่าน
เสด็จพ่อ
ลงมาใจเย็นๆก่อนเถอะนะ
เสด็จพ่อทรงบดินทร์ เจ้ารู้หรือเปล่า ใครเป็นคนฆ่าพ่อเรา
การครั้งนี้ ก็บอกฉันก็ไม่ทราบว่าใครกันที่เป็นคนฆ่าพระบิดาพระองค์ท่าน
เหตุการณ์ครั้งนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าข้าเดาไม่ผิด ต้องเป็นไอ้กฤษดาน้องชั่ว กับไอ้ราชครู อีซอ
พระยาค่ะพระองค์
เจ้ารักข้าพระดอนหรือเปล่า
กระหม่อมฉัน รักพระองค์ท่านพระยาค่ะ
เจ้าติดตามข้าเข้าเมืองหลวง วันนี้ข้าจะเข้ามามันดาเล ข้าจะไปดูหน้าไอ้น้องใจชั่ว ที่ชื่อว่ากฤษดา และจะตามไปดูหน้าอีเมียสองใจ อีหญิงสองผัว นั่นคืออีนัทยา ถ้าข้าเจอหน้ามันเมื่อไหร่ ข้าจะฆ่ามันด้วยมือข้าเอง
รับด้วยการพระองค์ท่าน
ระวังพระองค์ด้วยนะ
พี่โอคินการครั้งนี้พี่กลับไปที่บ้านก่อนผมเองจะไปส่งพระองค์ท่านพระดอนสู่ในเมืองหลวงเสร็จแล้วจะรีบกลับมาไม่ต้องเป็นห่วง
จ้ะ ยังไงเธอก็ระวังตัวด้วยนะ
ผมไปก่อนพี่
จ้ะ